สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับสวัสดีชาวหงแดงและไม่ใช่ชาวหงแดงครับวันนี้ครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนแอตาลันตาเราจะไปล้างแค้นกันครับจะล้างแค้นได้เปล่าไม่รู้เมื่อคืนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วครับเสียดายแมนซิตี้นะบุกไม่หยุดแต่ก็แพ้ ฉะนั้นครับเราต้องมุ่งมั่นทุ่มเทในถ้วยยูโรป้านี้แหละครับเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกก็เป็นรองถ้า แมนซิตี้ไม่แพ้เลยเขาก็แชมป์ฉะนั้นคล็อปต้องเอาแน่นอนครับเชื่อผมเจมี่ คาร์ราเกอร์เขาบอกว่าให้คล็อปทิ้งไปเลยทิ้งไม่ได้แล้วครับแมนซิตี้ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเอาแน่ครับพรีเมียร์ลีก วันนี้ครับลิเวอร์พูล จะใช้กองหน้าชุดไหนครับ A B C เพื่อนๆชอบชุดไหนเม้นต์มาหน่อยนะครับชุด A ก็จะมีดิอาร์ต นูนเยสแล้วก็ซาร่านูนเยสอะ พักก่อนเถอะไม่ไหวเลย เสร็จแล้วก็ชุด B ก็เป็นโชต้ากักโปซาร่าชุดนี้น่าสนใจแต่กักโปเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวสำรองดีกว่า ลงมาปุ๊บสามารถเปลี่ยนเกมได้ในเกมกับคริสตัลพาเลซนะฮะถ้าเกิดกองหน้าเราคมนะ เสมอแต่คราวนี้กองหน้าเราไม่คม ชุด3ครับดิอาร์สโชต้าและก็ซาร่า ผมว่าชุดนี้ดูดี ต้องลองชุดนี้แล้วแหละเพราะว่าโชต้านี่ก็คมจัด ดิอาร์สไปกับบอลได้สุดยอด 1-1 เอาไม่อยู่และซาร่าก็ คมหมายถึงว่าก็ไว้ใจได้เรื่องการยิงประตูนะยังไงซาร่าก็เป็นตัวยืนฉะนั้นครับคืนนี้ครับเจอร์เก้นคล็อปมาเอาแน่นอนโกก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์ คู่กลางหลังเนี่ยผมไม่มั่นใจระหว่างโกนาเต้กับควานซ่าแต่ฟานไดอะตัวยืนแน่นอน แบ็คขวาคราวนี้เราได้เห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงมาแบบเต็มเกมแน่นอนซ้ายเป็นแอนดรูโรเบสันกลางก็คงจะเป็นชุดเดิมๆ ก็เป็นวาตารุเอนโดแล้วก็ โซบอสไลน์แล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หน้าส่วนตัวผมอยากให้เป็นชุด C คือดีอาร์สโชต้าแล้วก็ซาร่า ลองของใหม่มั่งครับโชต้าเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็คมสุดในทีมด้วยชั่วโมงนี้โชต้า แต่ก็ต้องรอดูว่าหายเจ็บกลับมาแล้วจะเป็นยังไง ผมมองว่าเกมคู่นี้ลิเวอร์พูลเข้าไปบุกใส่เพราะว่าสกอร์ตามหลังแถมแอตแลนตาเป็นบอลอิตาลีพอได้ประตูเยอะขนาดนี้เขาไม่มาบุกสู้หรอก ถ้าจะมีโอกาสสวนเขาก็สวนเร็วเลยเพราะเขาเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะนะแต่นัดที่แล้วใน ลีกเขาเสมอมาเราแพ้เลย ผมมองว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลได้ยิงได้ไว ลูกหนึ่งไว เราอาจยื้อไปถึง 3-0 อาจชนะ 3-0 แล้วไปต่อเวลายิงจุดโทษก็ได้แต่ถ้าเกิด ครึ่งแรกยังยิงไม่ได้เนี่ยครึ่งหลังนี่ลำบากเลยนะ จะไปยิงเขา3ลูกเลยมันลำบากครับทีมจากอิตาลีด้วยมันไม่ใช่ทีมจากสเปนเหมือนบาร์เซโลนาที่เขาเปิดเกมบุกสู้กับเรา ผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะครับชนะแต่ว่าไม่รู้ชนะเท่าไหร่ชนะแล้วสามารถลากไปต่อเวลาไปถึงยิงจุดโทษได้ไหมหรือว่าชนะแบบ สกอร์ ไม่ขาดก็ตกรอบแต่ผมว่าคล็อปเอาแน่นอนครับเป่าปี๊ดนกหวีดมาปุ๊บวิ่งใส่วิ่งกรูนเข้าไปเอาแน่นอน ฉะนั้นครับวันนี้ลิเวอร์พูลชนะครับแต่จะชนะเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมมองว่าถ้ายิงไวเราสามารถยื้อไปต่อเวลาได้แต่ถ้ายิง ช้าก็ตามนั้นแหละครับอย่างที่ผมว่ามันยิงยากทีมจากอิตาลีอ่ะ ลิเวอร์พูลชนะครับ แล้วก็ขอแก้แค้นให้สำเร็จ story นี้ถ้าลิเวอร์พูลทำได้มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเจอร์เก้นคล็อปในการจบ การเป็นกุนซือของ หงส์แดงลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลชนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ